ลบนักเรียนเก่งมากเพราะฉะนั้นครูไปต่อเลยมาดูเรื่องการลบจำนวนที่มีหลายหลักอ้าวเราจะเริ่มแสดงวิธีทำกันทุกคนอ่านคำสั่งก่อนพร้อมกันค่ะ อ่านโจทย์ค่ะ ข้อนี้เราจะทำพร้อมกันก่อนเพราะฉะนั้น ตัวไหนเป็นตัวตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหกตัวไหนเป็นตัวลบ นักเรียนหญิงดีมากค่ะลบด้วย สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม อ่ะทุกคนนะคะปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันเดี๋ยวเราจะส่งไมค์ไปที่นักเรียนชายทีละคนเลยนะคะโดยเริ่มจากภาคราชภูมิ ส่งไมค์ไปที่ภาคราชภูมิเลยค่ะตอนนี้ให้ทุกคนปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันค่ะ นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันนะคะเราจะไปทีละหลัก เพราะครูจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องการลบด้วย อ่ะทุกคนเขียนวิธีทำลงสมุดเขียนตัวตั้งลงสมุดค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบหก ลบด้วย สี่พันห้าร้อยสี่สิบสาม อย่าลืมนะคะที่วิธีทำจะต้องมีเส้นใต้สองเส้น มีตัวตั้งมีเครื่องหมายลบมีตัวลบจะต้องขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น เขียนตัวเลขให้ตรงหลักกัน เดี๋ยวเราจะอ่าเดี๋ยวเราจะลบจำนวนนับที่อยู่ในหลักเดียวกัน เท่าครูยังคะ วันนี้ครูจะไปช้าๆก่อนนะคะเพราะมีหลายคนนะคะนักเรียนยังสับสนเรื่องการลบ เดี๋ยวครูจะเริ่มที่ภาคราชภูมิก่อน ภาคราชภูมิหนูเท่าครูยังคะ ยังไม่เท่าอ่ะเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวภาคราชภูมิเสร็จต่อมาที่พีรพงศ์นะคะ ภาคราชภูมิเสร็จยังเท่าครูยัง อ่ะภาคราชภูมิถือไมค์เลยค่ะ หนูจะเริ่มทำที่หลักไหนก่อนภาคราชภูมิ หลักหน่วยก่อนเพราะฉะนั้นหลักหน่วยตัวตั้งก็คือ ตัวตั้งก็คือ
หก หก
หก ตัวลบก็คือ
สาม
สามเพราะฉะนั้น หก ลบออกซะสามเหลือ
สาม
เหลือสามหนูมีวิธีคิดอย่างไร ไหนปฏิบัติกิจกรรมสิคะไหนลองดูสิคะว่าคิดถูกต้องหรือไม่ตอนนี้ให้พีรพงศ์ถือไม้ให้ภาคราชภูมิค่ะภาคราชภูมิหนูทำอย่างไร รู้ได้อย่างไรว่าเหลือสาม
นับถอยหลัง
คะ ภาคราชภูมิบอกครูว่า
นับถอยหลัง
นับถอยหลังแต่ต้องเดินถอยหลังไหม
เรียบร้อย
ไม่ต้องอ้าวยืนเลยอ้าวนับถอยหลังนับแบบไหน ให้พีรพงษ์ช่วยถือไม้ให้หน่อยค่ะเดี๋ยวเพื่อนก็จะได้นับถอยหลังได้ถูกต้อง
ไม่เป็นเหรอ ครับ
อ่ะภาคราชภูมิ
ไม่ทราบ
นับแบบไหนคะ
เอา เอาหกเอาลบเอาหก มาลบได้สาม
หกลบด้วยสามทำอย่างไรคะ
เอาชูนิ้วมา
อ่ะชูเลย ครูบอกแล้วว่าคณิตศาสตร์ต้องทำให้เห็นจริง
สาม สามกับหก
อ่ะยกนิ้วขึ้นมา มาที่กล้องนี้ค่ะไม่ต้องสูงมาที่กล้องเลย
หกเลยนะ
ยกนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่
สาม
ตัวตั้งคืออะไรคะ
สามกับหก
ตัวตั้งคือหกภาคราชภูมิหนูยกนิ้วมาที่กล้อง กล้องไหนกล้องไหน อ้าวหกเอามาใกล้ๆกันหกอ่ะมาใกล้ๆกันเสร็จแล้วทำไงต่อ
เอาไปลบ
ลบออกซะ
กับสาม
ขา
ลบออกอีกสาม
ลบออกซะสามอ่ะลบออกซะสามภาคราชภูมิทำอย่างไร
เอาเอาหกออกไป
ภาคราชภูมิคะหนูทำแบบที่หนูทำ
เอา แล้วก็เหลือสาม
ไม่ต้องทำตามคนอื่นทำตามที่ตัวเองทำอยู่ ยกขึ้นมาหกอ่ะภาคราชภูมิ ยกขึ้นมาหกเสร็จแล้วการลบก็คือ จริงๆแล้วครูไม่ได้สอนว่าการลบคือการนับถอยหลังครูบอกการลบก็คือการ นับลดเพราะฉะนั้นหนูยกนิ้วขึ้นมาหกนับลดลงไปค่ะ นับลดออกซะตัวลบตัวลบคือเท่าไหร่
สาม
สามนักเรียนนับลดลงไปก็เป็น
สาม ที่เอาออกไปอีก
ทำดีๆทำดีๆ
เอาออกไปอีก
อ่ามีอยู่หก
สาม
นับลดไปแล้วสามนับหนึ่ง
หนึ่ง
สอง สามพอพอหรือยัง
สาม เอาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเหลือนิ้วเท่าไหร่
เหลือสาม
อ่าเหลือนิ้วสามเราก็ใส่ สามที่หลักหน่วยนะคะ เราเริ่มที่หลักหน่วยก่อนหกลบออกซะสามเหลือสามโดยการยกนิ้วเท่ากับตัวตั้งลบออกซะสามโดยการนับลดยังอยู่ที่ภาคราชภูมิอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปทำอย่างไรต่อ
กระจาย
ต่อไปพอเราเสร็จหลักหน่วยแล้วเราต้องไปต่อที่หลักไหนต่อ
หลักสิบ
หลักสิบตัวตั้งก็คือ หนูดูที่จอโทรทัศน์ค่ะสองตัวลบก็คือ
สอง สี่
สี่เพราะฉะนั้นยกนิ้วเท่ากับตัวตั้งยกนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่
สี่ สี่
ตัวตั้งคืออะไรคะ
ตัวตั้งคือ
ครูบอกว่าวันนี้ครูไปช้าก่อนเลยตัวตั้งคืออะไร
ตัวตั้งคือสอง
อ่ายกนิ้วมาสอง นะคะหนูยกดีๆกล้องก็จะได้อ่าเห็นด้วยเพื่อนไปทางจะได้เห็นด้วยยกนิ้วขึ้นมาสองลบออกซะ
สี่ลบออก สี่ลบไม่ได้
อ่าลบออกแล้วสี่นิ้วพอไหมคะ พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอนะคะทำไงต่อ
กระจาย
กระจายจากหลักไหนมา
หลักร้อย
หลักร้อยหลักร้อยมีอยู่เท่าไหร่คะ
สิบ สาม
ดูให้ดีค่ะหลักร้อยก็คือ
สาม
สามกระจายไปให้หลักสิบซะ หนึ่งเพราะฉะนั้นสามก็จะเหลือ
สอง
สองเราก็ค่าสามใส่สองข้างบนต่อไปหลักสิบก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ
สิบสอง
สิบสองไม่ใช่สองละก็ต้องเป็นสิบสองอ่าสิบสองเรายกนิ้วขึ้นมาเท่ากับตัวตั้งคือยกนิ้วขึ้นมา
สิบสอง
สิบสองพอไหมคะ
ไม่พอครับ
อ่าเพราะฉะนั้นภาคราชภูมิจะยกขึ้นมากี่นิ้ว
อะไรนะครับ
ภาคราชภูมิจะยกขึ้นมากี่นิ้ว สิบสองนิ้วเนี่ยมีไม่พอเพราะฉะนั้นจะยกมากี่นิ้ว
สอง เอาส่งไว้ในใจชูมือขึ้นมา สิบ
อ่าหนูชูมือขึ้นมาสิบค่ะติดติดกันเลยกล้องจะได้เห็นอ่าเพื่อนจะได้เห็นด้วย เสร็จแล้วอยู่ในใจเท่าไหร่
สอง
สอง ลบด้วย
สี่
สี่แสดงว่าเราต้องนับนิ้วลดลงไปสี่เราต้องนับที่ไหนก่อน
เหลือ นับตรงไหน
เราไว้ที่ไหนสอง
เอาส่งไว้ใจ
ในใจนะคะเราก็ต้องนับในใจก่อนในใจมีอยู่แล้วเท่าไหร่
สอง
สองอันนับลดลงมาสองแล้ว
สองละ สองละ
ทำดีๆค่ะเพราะว่าเพื่อนปลายทางมองอยู่นะคะ
สองละ แปด
เขาจะได้เข้าใจด้วยสองแล้วนับให้ได้สี่ก่อนสองแล้ว สาม
สองและ สาม สี่
ยกนิ้วขึ้นมาค่ะ อ่ามีอยู่ในใจสองแล้วใช่ไหมคะเราจะลบออกซะสี่มีแล้วสองใช่ไหมสองละนับต่อไปเป็น สาม
สาม
พับนิ้วลงมา สี่พอหรือยัง
พอแล้วครับ
พอแล้วเพราะฉะนั้นเหลือนิ้วเท่าไหร่
แปด
แปดเราก็ใส่
แปด
แปดในหลัก
สิบ
สิบดีมากค่ะอะต่อคราวนี้ต่อมาได้ละมาต่อมาที่พีรพงษ์เลยไหวไหม พีรพงษ์ไหวไหม ถ้าพีรพงษ์ไม่ได้ไปที่ลุงอรุณค่ะส่งไมค์มาที่ลุงอรุณค่ะ ลุงอรุณทำไงต่อ
เออ
มาที่หลักร้อยใช่ไหมคะตอนนี้หลักร้อยเหลืออะไร
เหลือ สองเหลือห้าเอ้ยสอง
อ่าเหลือสองสองลบออกซะห้าได้หรือไม่
ไม่ได
อ่าลุงอ้รุณยกนิ้วขึ้นมาสองลบออกซะห้าได้ไหมคะ
ไม่ได
ไม่ได้ลุงอรุณจะต้องทำอย่างไร
้
ต้องกระจายจากหลัก
จากหลักโอ้ยหลักล้าเอ้ยหลัก หลักพัน
หลักถัดไปก็คือหลัก
พัน
หลักพันหลักพันมีอยู่เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ดกระจายไปหนึ่งเหลือ
เหลือกระจายเป็นหนึ่งเหลือหก
เหลือหกครูก็จะใส่หกคราวนี้กระจายไปให้หลักร้อยหลักร้อยก็จะกลายเป็น
สิบสอง
สิบสองสิบสองลบออกซะห้าได้หรือยัง ได้แล้วเพราะฉะนั้นลุงอรุณยกนิ้วขึ้นมาเท่าไหร่
ได้ ยกนิ้วมาขึ้นมาสิบสองเอ้ย
ยกนิ้วขึ้นมาสิบสองมีไหมคะ ไม่มีมีอย่างมากเท่าไหร่
สี่
สิบแล้วไว้ในใจเท่าไหร่
สอง
สองหักออกซะนับลดเท่าไหร่คะ ลบออกซะ
สอง
ลบออกซะ ดูดีๆค่ะดูดีๆค่ะไม่เป็นไร ลบออกซะเท่าไหร่หลักร้อยค่ะห้าเพราะฉะนั้นในใจมีอยู่สองอรรถวุฒิหนูช่วยถือไม้ให้ลุงอรุณหน่อย อ่ะยกนิ้วมาทางกล้องลุงอรุณ ยกดีๆค่ะสิบใช่ไหมไว้ในใจสองเพราะฉะนั้นหนูลบออกซะห้ามีในใจเท่าไหร่ละสองอ่ะนับให้ได้ห้าสองละ
สอง สามสี่ห้า
พอยัง
หก
พอแล้วเหลือเท่าไหร่
หนึ่งสอง สามสี่ห้าเจ็ด
เหลือเจ็ดเราก็ใส่เจ็ดในหลักร้อยต่อไปค่ะอยู่ที่ลุงอรุณเลยนะคะต่อไปไปที่หลักพันหลักพันตัวตั้งก็คือ
เจ็ด หก
หกลบออกซะ
สี่
สี่หกลบออกซะสี่ได้หรือไม่
ได้
ได้เพราะฉะนั้นยกนิ้วขึ้นมากี่นิ้ว
สี่เอ้ยโอ้ย หก
หกนิ้ว ลบออกซะ
ลบออกสี่
สี่อ่ะนับลดไปสี่
หนึ่งสองสามสี่
ดีมากค่ะเหลือ
เหลือสอง
เหลือสองดีมากค่ะต่อไปไปที่หลักหมื่นหลักหมื่นก็คือ
ศูนย์
ศูนย์มีตัวลบไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะเราก็กระจายลงมาต่อไปไปที่หลัก
หนึ่ง
แสนก็คือหนึ่งมีตัวลบไหมคะ
แสน หนึ่ง ไม่มี
ไม่มีเราก็กระจายลงมาเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ผลลบเท่ากับ
หนึ่งแสนสองพัน
หนึ่งแสนสองพัน เจ็ดร้อยแปดสิบสาม ไหนใครได้เท่านี้ยกมือค่ะ อ่ะขีดถูกได้เลย ส่วนนักเรียนที่ยังทำไม่ถูกต้องให้นักเรียนแก้ไขครูให้เวลาหนึ่งนาทีค่ะ
สองพัน
ให้เวลาหนึ่งนาทีนะคะในขณะที่เพื่อนกำลังแก้ไขใครที่เสร็จแล้วนักเรียนเขียนวิธีทำรอไว้เลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เสร็จนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราไปต่ออีกหนึ่งข้อค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
นักเรียนเขียนโจทย์ลงไปค่ะอ่าทุกคนเขียนค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสี่ร้อยสาม ลบด้วยสามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นสี่ร้อยสาม ลบด้วย สามแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามข้อนี้เราไปพร้อมกันเลยนะคะ ครูเน้นนะคะตัวเลขตรงหลักกัน ถ้าตัวเลขไม่ตรงหลักกันลบกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ นักเรียนคะข้อนี้เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะเวลากูเหลืออีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวไม่ทันนะคะะทุกคนเงยหน้าดูที่จอโทรทัศน์ค่ะ เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยตัวตั้งก็คือ สามตัวลบก็คือสาม สามลบออกซะสามเหลือ เหลือศูนย์ใส่ศูนย์ ต่อไปไปหลักสิบค่ะ หลักสิบตัวตั้งก็คือ ศูนย์ลบออกซะ เจ็ดศูนย์ลบออกซะเจ็ดได้หรือไม่ ไม่ได้กระจายจากหลักร้อยก็คือ สี่เพราะฉะนั้นเราจะค่าสี่ซะสี่ก็ต้องเหลือ สามใส่สามข้างบนส่วนศูนย์ในหลักสิบนี้ไม่ใช่ศูนย์แล้วก็จะกลายเป็น เป็นสิบใส่สิบข้างบนเช่นเดียวกัน คราวนี้ลบกันได้หรือยัง อ่าได้แล้วช่วยหน่อยค่ะ สิบลบออกซะเจ็ดได้หรือไม่ได้นักเรียนก็ยกนิ้วขึ้นมาสิบอ่านับลดลงไปเจ็ด เหลือสามดีมากค่ะทุกคนปฏิบัติกิจกรรมพร้อมกันนะคะ ต่อไปไปที่หลักร้อย หลักร้อยเหลือ สาม สามลบออกซะห้า เอาไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรล่ะไม่ได้ อ่าดีมากกระจายจากหลักพันหลักพันก็คือศูนย์มีไหมคะ
โอ้ได้ยินไหม
ไม่มีเราก็ต้องกระจายจากหลัก จากหลักหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือหกกระจายไปหนึ่งก็เหลือ เหลือห้า เอาไปพร้อมกันเลยนะเรากระจายจากหลักหมื่นหลักหมื่นก็เหลือห้าส่วนหลักพันใช่ศูนย์ไหม ไม่ใช่เราค่าศูนย์ซะจะกลายเป็นเป็นสิบก่อนห้ามเหลือเก้าก่อนนะคะเป็นสิบก่อน ต่อไปค่ะพอหลักพันมีอยู่แล้วสิบกระจายไปที่หลักร้อยได้หรือยัง ได้แล้วเพราะฉะนั้นสิบก็จะต้องเหลือ เหลือเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ส่วนหลักร้อยก็จะเป็น สิบสาม คราวนี้หลักร้อยมีสิบสามลบออกสักห้าได้หรือยัง ได้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนยกนิ้วขึ้นมา
ปีนปีน
สิบสามมีไหมคะโอ้ดีมากค่ะเราเอาสามไว้ในใจยกขึ้นมาสิบนะคะ
ได้ยินไหมครับฮัลโหล
ลบออกเราลบในใจก่อนเพราะฉะนั้นลบออกซะห้าถูกไหมคะอ่าสามแล้วนับต่อเป็นสี่ห้าเพราะฉะนั้นเหลือ เหลือแปดใส่แปด ต่อไปค่ะไปที่หลักพัน หลักพันตัวตั้งก็เหลือ ตัวตั้งก็เหลือ เหลือเก้าดูดีๆนะคะในหลักพันตัวตั้งเหลือ เก้า เก้าลบออกซะสองได้หรือไม่ ได้นักเรียนยกนิ้วมาเก้าเอานับลดไปสองสิคะเหลือ ดีมากเหลือเจ็ด ต่อไปไปที่หลัก หลักหมื่นหลักหมื่นตัวตั้งก็คือ ห้าตัวลบก็คือ สองห้าลบออกซะสองได้ไหมคะ ได้อ่ะเราก็ยกนิ้วขึ้นมาเท่ากับห้านับลดไปสองก็เหลือ เหลือสามใส่สาม ต่อไปค่ะในหลักแสน หลักแสนตัวตั้งก็คือ แปดตัวลบก็คือ สามแปดลบออกสามได้หรือไม่ ได้อายกนิ้วขึ้นมาแปดค่ะ ลบออกซะสามเหลือ ต้องเหลือ ห้าเวลานักเรียนยกนิ้วแปดใช่ไหมข้างหนึ่งห้าถูกไหมคะอีกข้างหนึ่งสามยกแบบนี้นักเรียนจะไปยกข้างละสี่แล้วเดี๋ยวนักเรียนลืมนักเรียนยกข้างหนึ่งห้าอีกข้างหนึ่งสามเป็นแปดถูกไหมคะเสร็จแล้วนับลดไปเท่าไหร่ สามนักเรียนก็นับไปเลยสามเหลือห้าใส่ห้า ต่อไปในหลักล้าน มีอยู่หนึ่งหนึ่งตัวนี้มีตัวลบไหม ไม่มีนักเรียนกระจายลงมา ตัวเลขเกินสามหลักนักเรียนใส่จุลภาคนับหนึ่งสองสามจุลภาคหนึ่งสองสามจุลภาค ไหนใครทำก่อนครูแล้วได้คำตอบเท่าครูบ้างยกมือค่ะ อ๋อเก่งมากขีดถูกเลยค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ผลลบเท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย สามสิบ ใครผิดแก้ให้ถูกต้อง
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
นักเรียนเสร็จไหมคะ ไหนใครยังไม่เข้าใจเรื่องการลบบ้าง
เฮีย
เมื่อคราวที่แล้วครูให้การบ้านนักเรียนไปน้อยนักเรียนบอกว่าน้อยไปวันนี้ขอ
โอ้ยเฮีย
มากๆหน่อยอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ครูให้สี่ข้อ หน้าที่ยี่สิบสามนะคะ วันนี้ลุงอรุณตั้งใจเรียนดีมากลุงอรุณขอสี่ข้อใช่ไหมคะ ให้สี่ข้อเลย อ่าข้อหนึ่งหน้าที่ยี่สิบสาม ข้อสองใหญ่นะคะหน้าที่ยี่สิบสามข้อสองใหญ่ให้นักเรียนแสดงวิธีทำทำข้อหนึ่งย่อย ข้อสองข้อสามข้อห้าค่ะ หนึ่งสองสามห้า อีกครั้งนะคะหน้าที่ยี่สิบสามค่ะทำข้อหนึ่งสองสาม ห้าสี่ข้อนะคะมีใครสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ